ในขณะที่การเมืองไทยดูเหมือนจะติดลมอยู่ในทางตันนะครับ ก็มีพรรคการเมืองหน้าใหม่พรรคหนึ่งที่ประกาศตัวว่าจะเข้ามาทลายกำแพงนี้ ด้วยกลยุทธ์ที่หลายคนคาดไม่ถึงเลย และนี่คือเรื่องราวการเจาะลึกเดิมพันของมาดามหยกครับ คำถามสำคัญที่ต้องชวนคิดกันก็คือ เป็นไปได้จริงหรอที่ผู้นำเพียงคนเดียว จะสามารถเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองไทยที่มันยังดูแตกแยกแบบนี้ได้ นี่แหละครับคือเดิมพันครั้งใหญ่ที่มาดามหกและพรรคของเธอกำลังเผชิญอยู่ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เราต้องมาทำความเข้าใจภาพใหญ่ของการเมืองไทยกันก่อนนะครับ คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้มันเกิดสภาวะที่เรียกว่า สุญญากาศแห่งความศรัทธาขึ้นมา คือความรู้สึกผิดหวังกับพรรคใหญ่ๆนี่แหละครับ ที่มันเปิดประตูให้ผู้เล่นหน้าใหม่ได้มีโอกาสก้าวเข้ามาในสนามนี้ และนี่ก็คือประเด็นที่เราจะมาสำรวจกันครับ ตั้งแต่การเดิมพันครั้งใหม่ของเขา การสร้างแบรนด์ที่เรียกว่าอินดี้ กลยุทธ์การชนะใจคน อุดมการณ์ที่ดูเหมือนจะแตกต่าง ไปจนถึงโจทย์สุดท้าทายทางคณิตศาสตร์ และบทสรุปสุดท้ายว่าจะเป็นอย่างไรกันแน่ครับ เอาละครับพรรคที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องนี้ก็คือพรรคก้าวอิสระ ที่นำโดยคุณกชพร เวโรจน์หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อมาดามหยก ซึ่งเธอได้ประกาศเป้าหมายที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานมากสำหรับการเลือกตั้งในปี 2570 ที่จะถึงนี้ คำถามคือ แล้วจะทำเป้าหมายที่มันดูยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยให้สำเร็จได้ยังไง กลยุทธ์แรกเลยที่สำคัญที่สุดของพรรคนี้ก็คือ การสร้างแบรนด์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด หรือที่เราเรียกกันว่า rebranding นั่นเองครับ จุดเริ่มต้นที่ชัดเจนที่สุดก็คือการเปลี่ยนชื่อพรรคเลยครับ จากชื่อเดิมคือรวมแผ่นดินที่ฟังดูแล้วจะมีความเป็นอนุรักษ์นิยมหน่อยๆ มาเป็นก้าวอิสระ ชื่อใหม่นี้ไม่เพียงแต่สื่อถึงความทันสมัยนะครับ แต่ยังจงใจเล่นกับคำว่าอิสระหรืออินดี้เพื่อจะวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นทางเลือกใหม่ที่แตกต่างออกไปจากเดิม แล้วไม่ใช่แค่ชื่อนะครับ โลโก้ของพรรคก็ถูกคิดมาอย่างดีเลย วงกลมสีรุ้งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์สากลของความหลากหลายอยู่แล้ว ในขณะที่สามเหลี่ยมสีม่วงที่อยู่ข้างใน ก็สื่อถึงการประนีประนอม การรักษาคุณค่าบางอย่างเอาไว้ พอมันมารวมกันก็เหมือนเป็นการส่งสารเรื่องอุดมการณ์แบบลูกผสมที่น่าสนใจมากๆครับ และเพื่อตอกย้ำความเป็นอิสระให้ชัดเจนขึ้นไปอีก มาดามหยกก็ได้ประกาศประโยคที่ทรงพลังประโยคนี้ออกมาครับ คือมันไม่ใช่แค่การขีดเส้นแบ่งตัวเองออกจากขั้วอำนาจเก่านะครับ แต่มันคือการปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าพวกเขาเป็นแค่พรรคนอมินีอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว โครงสร้างผู้บริหารของพรรคก็สะท้อนยุทธศาสตร์แบบที่เรียกว่าจับปลาสองมือได้อย่างชัดเจนมากครับ มีมาดามหยกเป็นภาพลักษณ์ของนักธุรกิจรุ่นใหม่ มีคุณแว่นสิริรัตน์เป็นตัวแทนของความหลากหลาย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีบุคคลที่สามารถเชื่อมโยงกับเครือข่ายการเมืองแบบดั้งเดิมได้อยู่ เป็นการสร้างสมดุลที่น่าจับตามองมากครับ แต่ว่าการสร้างแบรนด์อย่างเดียวมันก็ยังไม่พอถูกไหมครับ กลยุทธ์ภาคสนามของพวกเขาเนี่ยแหละที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย คือแทนที่จะเน้นการปราศัยหาเสียงแบบเดิมๆ พวกเขาเลือกที่จะชนะใจคน ด้วยการลงมือทำจริงในพื้นที่ชุมชน หัวใจของกลยุทธ์นี้ก็คือการสร้างความผูกพันโดยตรง ผ่านทีมที่ชื่อว่า Indie Team และ Change Together ครับ คือยุทธศาสตร์ของพวกเขาคือการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้คนจริง ๆ โดยจงใจที่จะไม่พูดเรื่องการเมืองเลย เพื่อสร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้นก่อนเป็นอันดับแรก ลองนึกภาพตามนะครับ พอเกิดวิกฤตขึ้นมา ทีมงานของเขาจะใช้ทรัพยากรส่วนตัวที่มีอยู่ อย่างเช่นเรือสปีดโบ๊ทเข้าถึงพื้นที่ทันที โดยที่ไม่ต้องรอระบบราชการที่อาจจะล่าช้า ภาพที่ออกมามันก็เลยเป็นภาพของคนที่พึ่งพาได้อย่างแท้จริง และที่น่าสนใจมาก ๆ คือปฏิบัติการของพวกเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในฐานเสียงทางภาคเหนือนะครับ แต่ยังขยายไปถึงภาคใต้ อย่างเช่นที่หาดใหญ่ ซึ่งในทางการเมืองแล้วมันก็เหมือนกับการไปปักธงในพื้นที่ยุทธศาสตร์ของภาคอื่น และยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการประสานงานกับหน่วยงานด้านความมั่นคงได้อีกด้วย มาถึงประเด็นที่น่าจะซับซ้อนและน่าสนใจที่สุดของพรรคนี้กันแล้วครับ นั่นก็คือการพยายามสร้างอัตลักษณ์ที่มองเผินๆแล้วอาจจะดูเหมือนว่ามันขัดแย้งกันเอง คือด้านหนึ่งเนี่ยพรรคนี้ชูธงสีรุ้งอย่างชัดเจนมากครับ ทั้งจากโลโก้พรรคแล้วก็การแต่งตั้งโฆษกที่เป็นตัวแทนของกลุ่ม LGBTQ+ เพื่อจะส่งสารออกไปว่าพวกเขาสนับสนุนความเท่าเทียมและความหลากหลาย แต่ในอีกด้านหนึ่ง พวกเขาก็แสดงจุดยืนชาตินิยมที่เข้มแข็งมากๆ ผ่านการลงพื้นที่ชายแดน แล้วก็มอบเสื้อเกราะให้กับทหาร ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาตินั่นเอง กลยุทธ์แบบนี้แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าอุดมการณ์ลูกผสม มันคือความพยายามที่จะจับปลาสองมือ มือหนึ่งถือธงสีรุ้งเพื่อดึงดูดคนรุ่นใหม่และกลุ่มเสรีนิยม แต่อีกมือหนึ่งก็แสดงจุดยืนด้านความมั่นคงเพื่อเอาใจกลุ่มอนุรักษ์นิยมและคนรักชาติ ถือเป็นการวางตำแหน่งทางการเมืองที่ท้าทายมากๆครับ เอาละครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์กลยุทธ์ทั้งหมดของเขามาแล้ว ก็มาถึงด่านสุดท้ายที่น่าจะยากที่สุด นั่นก็คือตัวเลขทางคณิตศาสตร์ที่พรรคนี้ต้องเอาชนะให้ได้ กติกาการเลือกตั้งที่คาดกันว่าจะใช้ในปี 2570 เนี่ยก็คือระบบหารร้อยครับ ซึ่งระบบนี้เป็นเหมือนกำแพงที่สูงมากๆสำหรับพรรคขนาดเล็กและขนาดกลาง เพราะว่าจำนวนคะแนนที่ต้องใช้เพื่อให้ได้สสแต่ละคนนั้นมันสูงมากจริง ๆ ตัวเลขที่ต้องจำให้ดีเลยก็คือเกือบเกือบ400,000 คะแนนครับ นี่คือจำนวนคะแนนเสียงที่ต้องใช้ เพื่อแลกกับสสบัญชีรายชื่อเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากสำหรับพรรคใหม่ แล้วเป้าหมาย 10 ถึง 15 ที่นั่งของพรรคก้าวอิสระต้องใช้คะแนนเท่าไหร่ คำตอบก็คืออยู่ที่ประมาณ 3.7 ถึง 6 ล้านคะแนนครับ ซึ่งตัวเลขนี้มันเทียบเท่ากับคะแนนทั้งหมดที่พรรครวมไทยสร้างชาติ เคยทำได้ในยุคที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกเลยนะครับ นี่คือเป้าหมายที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานอย่างยิ่ง และแล้วก็มาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ กับคำถามที่ว่าพรรคก้าวอิสระจะสามารถเป็นได้ถึงตัวแปรสำคัญ หรือ Kingmaker ในการจัดตั้งรัฐบาล หรือจะเป็นได้เพียงแค่ตัวประกอบทางการเมืองเท่านั้น ถ้าให้สรุปกันง่ายๆ จุดแข็งของพวกเขาก็คือแบรนด์ที่ทันสมัย กลยุทธ์ภาคสนามที่จับต้องได้ แล้วก็อุดมการณ์ที่ยืดหยุ่น แต่จุดอ่อนสำคัญก็คือฐานเสียงทั่วประเทศที่ยังไม่ชัดเจน และกำแพงที่สูงลิ่วของระบบเลือกตั้ง นี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ครับ
และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่จะทิ้งไว้ให้คิดกันครับ ว่าเดิมพันของมาดามหยกในครั้งนี้ ด้วยกลยุทธ์ทั้งหมดที่วางมาอย่างดี จะสามารถสร้างปาฏิหาริย์และเอาชนะคณิตศาสตร์การเมืองที่โหดร้ายได้สำเร็จหรือไม่ เวลาเท่านั้นครับที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์